อ่ะ เปิดคลิปแบบเรียว
มาแบบ
ๆ เรียวๆ ทุกอย่างเรียวๆ
เรียว
วันนี้เราอยู่กับยาง CST แล้วก็ Centuro ตอนนี้พาพี่แจ็คมาเปลี่ยนยาง เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเขามีโปรแล้วเราซื้อ
เจ๊งครับแบบนี้ผมขายต่อนะ ผมขายต่อสีดำ
<laughs> แล้วมีไอ้นี่ด้วยอ่ะ จุกลม ผมว่าเราอ่ะ ไม่ถามเขาไง ไม่เป็นไรพี่ข้างหน้าสีหนึ่งข้างหลังสีหนึ่งก็ได้
เดี๋ยวพี่ให้ ขายต่อให้
เฮ้ยพี่ผมว่าจุกลมนี่สีสวยกว่า
เหรอ
แต่ถ้าพี่อยากได้สีฟ้าก็อันนั้นก็แล้วแต่พี่อ่ะ
สีฟ้าดีกว่าสีฟ้าดีกว่า
แล้วแต่พี่นะ
นี่ของเราต้องแบบนี้ครับ
นี่ถ้าเป็นจุกเดิมมันเป็นประมาณนี้ เอ้ยเป็นจุกแต่งของ CST จะประมาณนี้ สีดำ แต่นี้จุกแต่งที่เราไปซื้อมาให้พี่แจ็ค
อันนี้แรงกว่า
แจ็คบอกเอาสีน้ำเงินดีกว่า
ผมน่าจะโดนตัวนี้แหละ
เอา
เพราะกว่าจะพอ
ผมว่าก็เอาตัวนี้ดีกว่า
อืม
ไม่ใช่หรอก เพราะคือประหยัดไปกว่าเดิมด้วย เพราะพี่ไม่ได้ขี่มาก มันผมแม่งสายขี่
แต่สนามก็ได้อยู่ใช่ไหม
ใช้ได้ แต่ยังไม่เคยลองเทส
เอาวันไหนพี่เหงาเดี๋ยวไปสนามกัน
นี่เป็นสนามเฉย
เหงา
แต่เข้าแล้วออกไม่ได้นะพี่ วงการ
เดี๋ยวให้พี่เขาดูก่อนแป๊บ
เซนทูโร่ก็สวย เดี๋ยวดูเซนทูโร่ก่อน
อืม
เซนทูโร่มันก็อีกแบบนึง เซนทูโร่
อันนี้ค่ะพี่ เซ็นลูกแต่ว่าปี22พี่
อันนี้
อ๋อปี22
180 55
อันนี้ปี23ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นเอา CST
ได้ค่ะ
นี
แค่เอามาเก็บนี่ก็ได้แต่พี่นั่งเล่นรอก่อนนะคะ
่ อันนี้พี่จุกลมให้เขาเปลี่ยนใส่ให้ด้วย
อันนี้เปลี่ยนจุกลม
โอเค ได้ครับผม
แล้วนั้นแถม
ตัวนี้มันจะแถมแค่ของอันนี้พี่ เออ พวกฟอร์ซ่าเอ็กซ์ฟอร์ซ่าพวกนี้
ของ อ๋อสกูตเตอร์ ดีแล้วที่ซื้อมา
ดีแล้วครับที่ไม่แถม
ดีแล้วที่ซื้อมาไม่งั้นเสียใจแย่เลย
เสียใจ
เสียใจแย่กันเลยทีเดียว
ไม่รู้จะเอาไปไว้ไหน กินน้ำไหม เอาน้ำไหม
เอาโออิชิพี่ เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวพี่เลี้ยง
โอเคพี่
ถ้ากูคุกแล้วแบบว่าเงินมาถึงอะจะไม่ว่า
โอ้โห
ถ้ามันมาตั้งแต่เมื่อวานก็คือจบใช่ไหมล่ะลูก อันนี้ก็ได้ผัวเขามารับรถเสร็จละ
R6 ยังไม่มีใครซื้อเลยคันนี้
ไม่คนมันตามมาให้โกนอ่ะเพราะว่าอันนี้แม่ไม่ถูกเป็นตุ๊เป็นต้าเป็นเรื่องเป็นราว
ดู
มันไม่ได้อะไรสักอย่าง ใช่แม่
ใครหา R6 อยู่นะ สีดำด้วย อันนี้น่าจะปี17 ปี17 จัดไฟแนนซ์30,000 เอ้ย 330,000 ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้า ผ่อน 8,000 ถึง 9,000 อุ้ย กันสะบัด หาถ่ายรถแป๊บนึง นี่ โคไม สกัดโคไมเหมือนเลสซิ่งสูง ที่ผมยืมเข้ามาอ๋อผ่าขาย ที่ใส่ได้เหรอตัวเล็กมากเลยนะ
นี่เหรอ
ใช่
ก็น่าใส่นะเดี๋ยวเอาไปซักอีกที
<laughs> นี่ที่ร้านมีรถเยอะมากเลยทุกคนมี650ด้วย นี่มีเกียร์โยง รถพี่แจ็คก็เข้าไป เปลี่ยนยางแล้ว นะครับอันนี้ก็มีหลายรุ่นเลย650ก็มี650 R3 ปีเก่าปีใหม่ คนเปลี่ยนยาง หน้าละลื่นใจ สายถักครับพี่
อืม ปืน เดี๋ยวถามเขาดูว่าราคาเท่าไหร่
เบมโบซิสเต็ม
เนี่ย ไม่ใช่ของR6แน่นอน
พี่คะ
X Max พี่
ยางหลังปี23ยางหน้าปี22อ่ะพี่
อ๋อมียังหน้าปี23
ไม่มีพี่เหลือคู่สุดท้ายอ่ะ
งั้นเอาเลยไหม
ไม่เป็นไรพี่ ไม่เป็นไรพี่มันไม่กี่ปีเองห่างปีเดียว
แต่ว่าก็ประหยัดได้600พี่เพราะว่าทางร้านไม่ได้เก็บค่าเปลี่ยนค่าถ่วง
ครับขอบคุณครับ
แต่ว่าหนูขอกุญแจรถก่อนพี่หนูจะรับประกันยาง
นี่อะไรอ่ะ มี quick shifter ด้วย quick shifter
มันคืออะไร
ไม่รู้ พี่ถามน็อตเขาเดี๋ยวไอ้หมุดอ่ะ เผื่อเขามี
อ๋อ อืมจะแพงไม่น่าใช่ คืออะไรวะ
อะไรพี่ ไม่รู้อ่ะ
แบบบัว
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเรารอเปลี่ยน ยางเสร็จนะครับนี่ก็จะมีหลายแบรนด์เลยมีเซนทูโร่ของ Vendor Style 190/55 แล้วก็ มี หลายแบรนด์เลย นะครับมี CST ด้วย CST รถออโต้กับ CST อันเมื่อกี้เหลือรุ่นสุดท้าย เหลือชุดสุดท้ายพูดผิด ถ้ามีโอกาสก็อยากลองนะแบรนด์ CST รอติดต่อเขาให้ได้ก่อนตอนนี้ เดี๋ยวเราอยากลองแบรนด์ CST มากเลย นะครับ CST Type แบรนด์ไต้หวัน ธรรมดาที่ไหนเล่า เมื่อกี้ลองขี่มาคร่าวๆ10 กว่าโลได้ ยางแม่งโคตรดีเลยว่ะ กิฟแม่งโคตรดีเลย ไม่คิดว่าแม่งกิฟจะดีขนาดนี้ นี่ยาง CST นะทุกคน แม่เจ้า ยางกิฟโคตรดีเลย
โคตรเท่โคตรอันตราย เป็นไง
feel โคตรดี
<laughs> คือโคตรดีนี่คือยังไง มันเป็นยังไง
ผมออกมาน่ะ ยางมันใหม่นะแต่มันไม่ลื่น
อ๋อ อ๋อ
มันไม่ลื่น เพราะว่าเปิดคันเร่งเบรกอะไรเงี้ย มันไม่มีอาการเยอะเลยอ่ะ
อืม
เนี่ย นี่ขนาดใหม่ๆเลยดูดิ โอ้ยเหี้ยแม่ง
อยากได้
ถ้าใช้บนถนนนะโอเคเลย ผมว่าถ้าใช้บนถนนน่ะใช้ได้เลย
แต่พี่ต้องลอง
จะวัดลมยางไหมพี่ หรือยังไง
เขาน่าจะเติมมาให้แล้วมั้ง
เติมมาให้อยู่แต่มันก็ แข็งไหมล่ะ ที่กดเอ้ยมันนิ่มอยู่ ยางนิ่มมากเลย ใช้แป๊บเดียวร้อนโคตรไวอ่ะ โอ้กล้องฉัน ร้อนโคตรไวเลยทุกคน ยางร้อนไวมาก เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายที่ร้านผมลืม ถ่ายแต่รูป ถ่ายแต่รูปมาลืมถ่ายวิดีโอ <laughs> โคตรดีโคตรดี
ต้องเอา GoPro มานะแต่มัน
โอ้เสียดาย GoPro ไม่อยู่ ผมไม่อยากทำอยู่เนี่ย feeling การขับแรกๆมันดีนะแล้วพี่ลองขี่ดูก็ได้ อาจจะแตกต่างนะแต่ผมว่ามันสูงนะ
ครับ
ไหนพี่ลองยืน
คือว่ะ
มันสูงนะ
เหี้ย
มันสูงขึ้นนะถึงยางมันจะดูเชลเล็กไปหน่อย
เหี้ย สูงเลยทุกคน
สูง ผมว่ามันสูง
สูง
สูงมากเลย โคตรสูงอ่ะ <laughs> ก็ยิงเลย ปกติไม่ก็ยิง
ปกติเท่านี้ เนี่ยปกติ
ใช่ปกติเท่านี้แหละ
ยางเก่า
แต่เนี่ยมันดูสูงมากเลย ถึงยางมันจะดูเล็กก็เถอะเนี่ยดูมันจะเพียวๆ มาพี่ เดี๋ยวเรา กลับบ้าน
วีแอคสาว
ขี่ไปแอคสาว ไปละจะได้ไม่มี GoPro บ๊ายบาย
บ๊ายบาย